สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูเบื้องหลังของการทำนานะคะ ทุกคน กว่าที่เราจะได้ข้าวกิน แล้วก็กว่าจะได้นาพร้อมหว่าน ว่าต้องผ่านอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะที่สำหรับเพื่อนๆหรือว่าหลายๆคนนะคะ ที่มีนาแบบพื้นที่ต่ำแล้วน้ำขังจะหว่านข้าวก็หว่านไม่ได้ เพราะว่าน้ำมันยังไม่แห้ง ถ้าไม่เร่งระบายน้ำออกก็จะไม่ทันการบางทีฝนมันมาแล้วก็น้ำก็ท่วมทับไปอีกนะคะ ทุกคนวันนี้ก็พามาดูเบื้องหลังนะคะ เบื้องหลังของการทำนานี่ค่ะ อันนี้คือระบายน้ำพรุ่งนี้จะหว่านข้าวค่ะ วันนี้ก็มาดูนาแวะมาดูนาก่อน แวะมาดูนาก่อน พอดีเจอน้ำนะคะ เจอน้ำมันขังอยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ ตรงอื่นมันไม่มีนะคะ นาอื่นไม่มีมีแต่นานี้นาเดียวเพราะนานี้มันต่ำเป็นศูนย์รวมน้ำเวลาน้ำมันฝนตกมามันก็ขังนะคะ วันนี้ ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ของเติ้ลขวัญนะคะ ก็เลยมาเปิดน้ำเพื่อเร่งระบายน้ำเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการหว่านข้าวนะคะ พอดีเนี่ยเขาขุดแนวกั้นน้ำของสระแล้วท่อเขาก็ถมท่อเข้าไปเราโชคดีมากเลยนะคะ ที่ขุดไปแล้วก็เจอท่อเลยไม่ต้องเสียเวลาหามาก เป็นท่อ PVC เล็กๆนะคะ ไว้ทำเป็นทางระบายน้ำอีกฝั่งหนึ่งระหว่างคันนา นี่ น้ำก็เริ่มไหลมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกทีตอนเช้าว่าวิธีที่เราทำเนี่ยมันจะได้ผลไหม แล้วน้ำมันลงไปแค่ไหนนี่พอขุดให้น้ำทางนู้นไหลมาแล้วก็มา
ไม่เจอต้นแตงโม
หาท่อทางนี้อีก โอ้มีต้นแตงโมด้วย
ไม่รู้ใครมาขี้ใส่
ใช่เหรอสงสัยมีคนมากินแล้วก็พ่นเม็ดเอาไว้ หรือไม่กาก็ข้ามมาทิ้ง มีต้นแตงโมด้วย แล้วก็จะปลูกไว้ตรงนี้เผื่อได้กินนะคะ เผื่อได้กินนี่ชาวนา ชาวนาโดยแท้เลยทำนามาหลายปีแล้ว ยังไม่รวยสักทีค่ะทุกคนทำอยู่อย่างนี้แหละ วนไปเวียนไปอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ชาวนาชีวิตของชาวนา ถ้าปีไหนราคาดีหน่อยก็พอชื่นใจได้เงินพอใช้ แต่ปีไหนที่ราคาผลผลิตตกต่ำค่าปุ๋ยแพงโอ้ยหายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูกันนะคะ ว่าน้ำมันจะลงบ้างไหมนี่มาดูก่อนวันนี้มันขนาดนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้นะ มาดูพรุ่งนี้ว่าน้ำมันจะไหลมาทางนี้ได้เยอะแค่ไหนแล้วพอจะหว่านข้าวได้ไหมตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ทุกคนเช้าวันใหม่อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูน้ำที่เมื่อวานได้เปิดออก ให้มันแห้งนิดนึง น้ำ นี่ค่ะทุกคน ก็ลดมานิดนิดเดียวนะคะ ก็ยังมีอยู่ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะหว่านข้าวกันนะคะ ข้าวหว่านเขาจะนิยม ทำตอนมันแห้งๆนะคะ ถ้าเปียกๆอย่างนี้มันทำยาก อุ้ยมีขวดด้วย เดี๋ยวจะไปเก็บขวดออกนะคะ มันแฉะแล้วมันทำยาก รถไถก็จะออกแรงเยอะ ถ้าดินแบบนี้นี่กำลังพอดีเลยค่ะทุกคนแบบแห้งๆแบบเนี้ย เดี๋ยววันนี้เราจะทำการหว่านข้าวกัน วันนี้หว่านมือนะคะ เครื่องเสีย ไม่ได้ไปซ่อม โอ้โห ประมาณ น่าจะหว่านสัก8 ไร่นะคะ วันนี้ลิ้นห้อยแน่เลยค่ะทุกคน